ไปไปไป
เดี๋ยวก็ไปก็หมดเรื่อง
วัดไม่รู้นะลุงลุงต้องพูด
เออ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
อ๋อกทมนะจ๊ะวันนี้เราเล่น
วัดโพท่าเตียน
ใช่แล้ว นี่มียักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพนี่แหละ
เหรอ
ใช่ไหม
สวัสดีจ้า
เล่นเรื่องตองเจตองเจตองสารนะจ๊ะ
ตองเจ เหรอ
สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอเคแต่ถ้าวัดพูดไม่ได้
วัดโพท่าเตียน
อ่าบ๊ายบาย
จ้า
สวัสดีลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าจ้า
บูมมาบูมไปแล้วเหรอ
นี่ไงนี่ไงเอ้า
พี่น่าส่งรูปไปให้
เอาพี่ราตรี ถ่ายอีกไหม มาถ่ายสินอกเครื่องแบบ
อืม
หล่อเหมือนเดิม
<laughs> ก่อนหน่อยสิเออ
เอออ่าใช่
อีกปีหนึ่งนะน้องบูม ปีหน้าหนุ่มจะได้มา
เดี๋ยวส่งค่าเซเว่นมาให้
เดี๋ยวส่งค่าเสียเพนมาให้
รถจอดไกลปะ รถจอดไกลปะ
รถจอดรุ่นศาลหลักเมืองเดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไป
ไปเลยอ่ะเดี๋ยวต้องนั่งแท็กซี่ไป
คนเยอะเลยข้างหน้า
ฮะ
คนเยอะมากนะฮะ
เออเดี๋ยวงั้นเดินไปเรื่อยๆ
เออ สวัสดีจ้าโอ้ยเดินไปยังไง
วันที่ สิบห้ามกราคม สองห้าหกแปด ออกจากนภาศัพท์ สิบโมงสามสิบ น.ไปรับ พี่ราตรีที่นครนายก สิบสามศูนย์ศูนย์ น.ไปวัดโพ ท่าเตียน สิบห้าสามสิบ น.ไปจองที่ แล้วก็ไปกินอาหารที่กินลมชมสะพาน พระรามแปด ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หมดไปพันสองกว่ากา แล้วก็ไปดูลิเก ที่วัดโพท่าเตียนอดิเทพฟ้ารุ่ง เรื่อง อะไรวะ เมียคืนเดียว เออ ตองเจตองสา เลิก สามทุ่มครึ่ง ไปส่งพี่ราตรีที่สะพานควาย กลับมานภาศัพท์ ยี่สิบสามสองสี่น วิ่งไป สองร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลสิบสองกิโลต่อลิตร ค่าโดยสาร สองพันบาทวสองวสอง อาทิเทพฟ้ารุ่งแล้วก็ท่าน
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายแปดปุ๊บลาก่อนลาก่อนลาก่อน
ของก็เลือก